พี่น้องมาเบิงเฮาก็อยากมีความสุขอันใดและพี่น้องเบิงแล้วมันมีความสุขเฮาก็อยากเฮ็ดให้เบิงเนาะคือจังหวะนั่นล่ะมาหันเพิ่นบอกว่าหอมคืนแน่พะนะ
จริง ๆ แล้วพี่น้องครับสิเสียดายน้ำกลเด้คนเฮาบ่รู้ว่าสิอยู่นำกันไปฮอดมื้อใดแม่นบ่มื้อนี้มีลมหายใจอยู่เฮ็ดให้มันดีต่อกัน โดยเฉพาะคนที่อยู่ข้างๆคนที่อยู่ในครอบครัวเฮาหมู่เจ้าขึ้นเมื่อบ้านหมู่เจ้าอย่าลืมไปหอมแก้มผัวเด้อบ่แม่นว่าสิหอมแต่ยามเมียนกันบ่แม่นเด้หอมแบบธรรมดาแบบบ่มีแห้งหมู่เจ้าก็หอมกันแน่ผู้ใดบ่เคยหอมแก้มผัวเทื่อยกมือขึ้นสูงๆแน่
ว้ายบ่ได้ได้แม่
เอาบัดยามหมู่เจ้าอันนั้นกันหมู่เจ้าก็สิเปิดหน้าออกจังซี่ติ
บ่แล้วนำเลยเหรอ
หอมคือเก่านั่นล่ะบ่ฮู้นำ